ต้องรู้จักตัวเอง ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไร ถ้าเราอยากได้ชีวิตแบบนี้อยากได้ครอบครัวแบบนี้
อืม
เรามาเริ่มที่ตัวเอง
ค่ะ
ตอนนี้คือแต่ละคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักตัวเองให้ดีมากพอ
ตอนทำงานเราอยู่ที่ย่างกุ้ง
ก็มีช่วงที่เราต้องบินมาที่ไทย เราเหมือนกำลังเรียนรู้การแบบอยู่ในวัฒนธรรมใหม่
อืม
ในต่างแดน ใช
ค่ะการทำงานทางไกลมีอุปสรรคไหมคะ
่ จะเป็นเรื่องของความ continuous
เราเรียนมาไม่ได้เกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยเนาะ
ไม่ไม่เกี่ยว มันเป็นเครดิตมากกว่า เวลาเราบอกใครว่าอ่าจบรัฐศาสตร์จุฬา
ค่ะ อืม
จบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เขาก็จะแบบมันก็จะดูมีเครดิตมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าเราจะพูดอะไร
ค่ะ งั้นในมุมมองของลูกแก้วที่ตอนนี้ก็เป็นแบบคุณแม่แล้วด้วย
ค่ะ
ลูกแก้วก็ยังรู้สึกว่าการศึกษาสำคัญใช่ไหม สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการจานพิเศษ จานพิเศษของน้ำนุ่นในวันนี้นะคะ ศิลปินที่เขาบินเพื่อมาโปรโมทเพลงของเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ และก็มาพร้อมกับความสดใสเป็นอดีต Girl group นะคะ สวัสดีค่ะน้องลูกแก้วศรีกานต์เย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกค้ น
ที่บอกว่าอินเตอร์ เพราะว่าตอนนี้เราประจำอยู่ที่ไหนคะเป็นหลัก
หลักๆอยู่ที่ย่างกุ้งค่ะ ประเทศเมียนมา ก็ไปไปมามาจากเมืองไทยนานและตั้งแต่แต่งงานไป
อืม ค่ะ อ่าเป็นคุณแม่แล้วแต่เป็นคุณแม่ยังสาวและสวยนะคะเหมือนอายุเหมือนแบบเพิ่งแบบเดบิวต์อยู่เลยอะ
ค่ะ ใช่ โอ้โห ปากว่า แหม่แหม่แหม่
<laughs> ลูกแก้วเป็นอดีต girl group เนาะ
ชื่อวง Sour Cream ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเลิกทำไปเพราะว่ามันเหมือนจังหวะชีวิตของแต่ละคน
อืม
มีคนหนึ่งไปเรียนที่ต่างประเทศอะไรเอ่ยหลายๆอย่าง
อืม ก็เลยวงก็เลยต้องแยกย้ายกันไป
ก็หยุดไปก่อนแล้วก็เป็นช่วงโควิดพอดี
ค่ะ ทีนี้เนาะตอนนี้เรากลับมา เนื่องจากรายการของพี่น้ำนุ่นเราก็จะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแบบการเรียนรู้ หมายถึงว่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเพื่อมาถ่ายทอด
อ่า อืม
เหมือนแบบอาจจะเป็นสิ่งที่คุณผู้ชมทางบ้านที่ดูเราอยู่ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเราใช่
ไปด้วยอ่า
เหมือนแบบดูชีวิตเราแล้วเหมือนอ่านหนังสือหนึ่งเล่ม
อ่า
อยากรู้ว่าตอนที่เราเป็น girl group แล้วก็หยุดไปประมาณหกเจ็ดปีแล้วไหม
ค่ะ ใช่ก็ประมาณหกเจ็ดปีแล้วค่ะตั้งแต่แบบก่อนช่วงโควิด
หกเจ็ดปี อืมไปทำอะไรมาบ้างอะนอกจากการเป็นคุณแม่
อืม
เออ
คือจริงจริงๆมันคือปูพื้นฐานมาสู่การเป็นคุณแม่นี่แหละค่ะก็คือพอช่วงโควิดพอดีตอนนั้นลูกแก้วก็เจอกับแฟนมาได้สักพักหนึ่งยังไม่ได้แบบคือเหมือนกับเพิ่งเริ่มเริ่มคบกันนะอย่างนั้นก็ว่าได้แล้วก็เป็นช่วงโควิดลูกแก้วก็บินไปหาเขา
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตอนนั้นน่ะสมัยนั้นยังแบบงุ้งงิงทะเลาะงงงอนกันอยู่เลยบินไปปุ๊บเป็น flight สุดท้ายที่บินเข้าประเทศพม่า
อ๋อ
flight สุดท้ายหลังจากนั้นก็คือยกเลิก flight
ค่ะ หมายความว่าล็อกดาวน์ทั้งหมด
ใช่กลับไม่ได้
แล้วพอกลับไม่ได้ชีวิตหนูเป็นยังไงอะ
กลับไม่ได้ ก็ปกติครอบครัวของเอ่อตอนนี้ก็สามีแล้วเนาะ <laughs> ครอบครัวเขาเป็นคนแบบ
ค่ะ
conservative มาก
อืม
ถ้ายังไม่ได้แต่งงานอะไรเงี้ยห้ามพาเข้าบ้านนะห้ามแบบ
อ๋อ
ก็คือเหมือนแบบต้อง ต้องแบบแต่งงานแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เนื่องจากโควิดเราก็เลยได้ใช้ชีวิตด้วยกัน
ค่ะ อืม
โดยที่คุณพ่อคุณแม่เขาก็อาเปิดใจแบบอุ้ยผู้หญิงมาคนเดียวแบบต้องดูแลเขาดีๆนะจะไปให้เขาไปอยู่โรงแรมไปอะไรแบบได้ยังไงเขาก็เลยเหมือนชวนมาอยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ
ก็ได้ใช้ชีวิตแบบร่วมกันกับเขาครอบครัวเขาพี่น้องแบบ
อืม
แล้วล็อกดาวน์แบบเหมือนอยู่ด้วยกันหลายเดือนนะคะ
ค่ะ
เราได้ใช้ชีวิตเหมือนก่อนแต่งงานด้วยกันโดยที่เราก็รู้สึกว่าเออมันก็อยู่กันได้นะ
อืม อา
<laughs> แล้วก็เหมือนเหมือนเป็นการแบบไปเข้าค่ายเราเหมือนกำลังเรียนรู้การแบบอยู่ในวัฒนธรรมใหม่
อืม
ในต่างแดน
ค่ะ
โดยที่อยู่ในครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่เราไม่ได้โตมากับครอบครัวนี้วิถีชีวิตและการแบบเราก็เป็นคนที่ทำอะไรเราก็แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเหมือนแบบเฮ้ยทำไงให้แบบเราก็อยากให้พ่อแม่เขาแบบชอบเราแบบสิ่งพวกนี้มันก็เป็น
อืม ค่ะ อืม
skill อย่างหนึ่งเนาะที่ทั้งชีวิตเราไม่ได้ได้ใช้มัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทุกคนแหละอาจจะไม่ใช่แค่ลูกแก้วแต่หลายๆคนก็คือต้องปรับเปลี่ยนปรับตัวในการแบบใช้ชีวิตในบ้านมากขึ้นกลับมาสู่แบบภายใน
ค่ะ ปรับเปลี่ยน ค่ะ
ทำไงให้เรามีความสุขกับตัวเองที่แบบไม่ได้ต้องแบบไปพึ่งแบบร้านอาหาร
อืม
entertainment
อืม
คอนเสิร์ตแบบโดยปกติใช้ชีวิตปกตินั่นคือโจทย์ของชีวิตช่วงนั้นใช
ค่ะ ค่ะที่บ้านครอบครัว่เราก็โอเคในเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ที่เราให้แบบได้เรียนรู้
มันก็อยู่ภายใต้
เงื่อนไข
เงื่อนไขและสถานการณ์ที่เป็นแบบนั้น
อืม อืม
โดยที่พ่อแม่เขาก็อยู่พ่อแม่เราก็รับรู้คือทั้งสองฝ่ายคือถ้าไม่ใช่สถานการณ์นี้คงเป็นไปไม่ได้แต่พอมันมีสถานการณ์นี้ขึ้นมาอ่ะเราก็มองว่าแบบอ่ะมันก็เป็นข้อดีของมีการมีส่วนนี้ก็อาจทำให้มันเต็มที่ทำให้ดีที่สุด
อ๋อ อืมๆ อืม ดูเหมือนลูกแก้วแบบไม่มีเรื่องยากที่เจอใช่ไหม ปรับตัวง่าย
มันมันมีอยู่แล้วด้วยด้วยตัวเราเองเป็นคนที่แบบไม่ได้ชิลขนาดนั้นคือเรามองมันเป็นเรื่องบวกแต่ในเวลาในความเป็นจริงเราเป็นคนที่กดดันตัวเองเพราะเราอยากทำให้มันดีที่สุดแต่ว่าก็โชคดีคือทุกคนก็แบบใจดีแล้วเขาก็แบบเข้าใจแบบคุณแม่เขาก็บอกด้วยว่าแบบเออถ้าแม่ใจดีหรือยิ้มแย้มกับลูกแก้วเป็นพิเศษอะไม่ต้องน้อยใจนะแม่รักทุกคนเท่ากันนะเขาพูดอย่างนั้นเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งมาใหม่ดังนั้นเขาก็เหมือนเขาก็บอกว่าก็แม่ก็อยากให้เขารู้สึกไม่ไม่กลัว
อืม อ๋อ อืม น่ารัก อ๋อ ค่ะ อันนี้คือคุณแม่ของสามีโอ้
คือแม่เขาก็น่ารักใช
น่ารักมากเลย
่
อะไรคือสิ่งที่ยากสำหรับเราในการที่เราไปอยู่ในที่ที่มันต่างวัฒนธรรม หรือว่าต่างแดนในที่ที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อนคะ
คือมันมีความวัฒนธรรมก็คล้ายกันเยอะอยู่ซึ่งสิ่งที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดนะที่สัมผัสจากตัวเราก็คืออ่างอยู่ที่ไทยเนี่ยลูกแก้วจะกินข้าวนอกบ้านบ่อยมาก
อืม ค่ะ
ก็แบบเหมือนไปทำงานอยู่ก็กินข้างนอกบ้านก็อะไร
อืม
ในขณะที่สิ่งที่ลูกแก้วสังเกตนะ คนพม่ากินข้าวในบ้านกินข้าวที่บ้านแบบ
อ๋อ
แปด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยผู้หญิงเป็นแม่บ้านผู้ชายไปทำงานเยอะเหมือนกันคือก็มีนะผู้หญิงที่ทำงานแต่หมายถึงมันมีให้เห็นเยอะกว่าแบบแบบสมัยก่อนที่ว่าแบบผู้หญิงอยู่บ้านดูแลบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผู้ชายออกไปทำงานข้างนอกในขณะที่ลูกแก้วรู้สึกว่าของไทยมัน
อื
ก็คือทุกคนก็คือทำงานอะแล้วสมัยนี้อะไรอย่างงี้
ม ค่ะ ค่ะเรียนรู้กันและกันเนาะ อันนี้ก็เป็นทักษะใหม่ๆ
ใช่
การเรียนรู้ใหม่ๆของลูกแก้วทีนี้นะคะ
ใช่
ตอนนี้เรากำลังกลับมาทำเพลงละ เหมือนเราได้กลับมาพื้นที่เดิมในวงการบันเทิงของเราใช่ไหม
อ่าใช่ ใช
แต่แน่นอนแหละ
่
เอ่อ วงการบันเทิงมันก็เปลี่ยนไปหลังโควิด
อืม
มันก็ต้องมีบางอย่างที่แบบเราต้อง unlearn อะเนาะ คือไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆ
อืม
หรือเราต้องแบบปรับเปลี่ยน
อืม
อย่างพอตอนนี้ออกมาทำเพลงกับค่าย เหมือนค่ายอิสระใช่ไหมคะเราทำเอง
อ่าค่ะ
ต่างจากตอนแบบมีค่ายยังไงบ้างที่เราทำงาน
มันไม่ต้องแบบยึดติดกับว่าต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นไม่ได้มีข้อจำกัดแล้ว
อ่า
แล้วแต่เรา
อันนี้ อันนี้ความชัดเลย คือไม่มีข้อจำกั่ดค่ะ
ใช ข้อจำกัดไม่มี
เรื่องการทำงานล่ะคะ ไอเดียหรืออะไรอย่างนี้มันต่างนะ
ใช่ก็คืออันเนี้ยเราก็จะมี input มากขึ้น
อืม
มันก็จะมาจากตัวเราเองคือถ้ามันจะเกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นมาจากการที่เราอยากทำมันจริงๆนอกจากเซตเองแล้วเราต้องแบบไปหาทีมเองว่าแบบเฮ้ยเราอยากได้แบบนี้พี่สไตลิสต์คนนี้
ค่ะ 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 อืม
พี่ว่าถ้าเราเอาอย่างเงี้ยเราต้องใช้อะไรบ้างทำกันเองไหวไหมหรือต้องหาคนมาช่วยคือแบบก็ต้องช่วยกันคิดเหมือนเป็นงานกลุ่มอะพี่
ค่ะ งานกลุ่มงานแบบพี่ๆหน้าหน้าเก่าๆ กลับมาทำงานด้วยกันเถอะค่ะ
<laughs> ใช
แล้วก็เฮ้อย่างนี้
่ อะไรแบบนั้นคือเขาอะเป็นคนชวนลูกแก้วลูกแก้ว
ค่ะ เขาโทรไปชวนยังไง เพราะว่าเราก็เป็นคุณแม่แล้วด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบลูกแก้วมาทำเพลงกันเถอะหรือยังไงคะตอนนั้น
เขาเกริ่นมาอยู่แล้วค่ะ ซึ่งพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงแล้วเราชอบมันอยู่แล้ว เราก็ใส่ไปเลย อ๋อชอบสิตึ๊ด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 เราก็แบบเราชอบเพลงแนวนี้นะ ชอบฟังแบบนี้ ก็แบบใส่ไปแบบเต็มที่อะไรเงี้ย
ตอนทำงานเราอยู่ที่ย่างกุ้งใช่ไหมคะ
ส่วนส่วนแรกใช่แล้วทีนี้ก็มีช่วงที่เราต้องบินมาที่ไทย
ส่วนแรก
ก็นัดเจอกันประชุมกันใช่แล้วก็
เพื่อมาอัดเสียง ประชุมอ๋อประชุมตั้งแต่ประชุมเลยอืม
ประชุมแล้วก็อัดเสียงกลับไปใหม่
ค่ะ
มาอีกทีหนึ่งก็โอเคถ่าย เอ็ม วี กัน
ก็จะทำงานเป็นแบบช่วงๆที่แบบเวลาเราบินกลับมาก็คือทำงานให้ได้มากที่สุดค่ะ
ใช่ ใช่
การทำงานทางไกลมีอุปสรรคไหมคะ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความ continuous
อ่า
ความต่อเนื่องอ่ะสมมติถ้าเราอยู่ที่นี่เราก็อาจจะในหัวก็มีเรื่องงานเรื่องงานเรื่องงานแล้วก็คิดได้เรื่อยๆพอเรากลับไป
ค่ะ อืม อืม
เราก็จะอยู่ในอีกโหมดหนึ่งที่แบบเรื่องลูกเรื่องลูกเรื่องลูกซึ่งก็ก็ตามประสาคนเป็นแม่เนาะมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ อย่างซิงเกิลล่าสุดเนาะที่เราทำมาคือผ้าพันแผล
ค่ะ
เพลงนี้ได้ไอเดียมาจากไหน ทำไมถึงกลายมาเป็นเพลงผ้าพันแผลคะ
มาจากแบบว่าช่วงที่คนกำลังดิ่งกำลังแบบว่าท้อแท้แบบ depressed
อืม
แล้วก็ได้คนที่เข้ามาแบบช่วยหยิบยกฮีลหัวใจเป็นผ้าพันแผลให้เราเพลงนี้ก็เหมือนจะแบบส่งมอบขอบคุณให้เขา
ค่ะ อื อ้างอิงจากชีวิตเราด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช
เอ่อแต่ว่ามันไม่ได้เป็นการแบบจมมันเป็นเหมือนแบบฮีลใจแล้วลุกขึ้นมาแล้วไปต่อกระแสเป็นยังไงบ้างพอเราแบบมาออกเดี่ยวยังแบบมีแฟนๆที่ติดตามีเรา
ใช่ ก็ม ค่ะมีแฟนที่เขาแบบว่าเคยแบบว่าตามเราตั้งแต่ที่สมัย
อืม
จี เอ็ม แกรมมี่มารอถ่ายรูปอะไรเขาก็ช่วยแชร์ให้มีพี่ๆผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออมันเพราะแล้วก็แบบได้ยินเนื้อเสียงของการร้องเพลงของเรามากขึ้นเธอคือคนที่คอยช่วยเช็ดรอยน้ำตาคอยจะอยู่ข้างๆทุกเวลาเธอคือรุ้งกินน้ำยามฝนมาและทำให้ความเจ็บปวดมันหายไปเธอคือลมที่พัดช่วยเย็นยามเหนื่อยล้าเธอคือผ้าพันแผลที่คอยซับทุกอย่างแต่ทำให้แผลที่มีค่อยๆจางและทำให้รู้ว่ารักเป็นเช่นไร
ค่ะ อ๋อ โอ้ยเพราะว่าเป็นแบบลูกแก้ว
อ่า อาจจะเสียงแบบหักหายห่างหายหายนิดนึง
มันคือธรรมชาติ คือหมายถึงว่าเราเราช่วงนี้เราเดินสายเยอะ เราเลยใช้เสียงเยอะ แต่ว่าความเพราะเนื้อเสียงหรือว่าหรือว่าความความที่มันออกมาจาก inner อะยังสัมผัสได้แบบเต็มๆแล้วก็ดูดูดูโตขึ้นตามแบบตาม
โอ้ขอบคุณค่ะ
step ชีวิตด้วยเนาะ ถ้าย้อนกลับไปสมัยเรียน เราเรียนมาไม่ได้เกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยเนาะ
ไม่ไม่เกี่ยวค่ะรัฐ
เราจบที่ไหนมานะคะ
อ่ารัฐศาสตร์จุฬาค่ะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ค่ะ โอ
เอ้อ
มันดูต่างจากวงการบันเทิง
<laughs> ใช
คุณแต่ว่าสมัยนั้นคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนในการทำงานเราเต็มที่ไหมคะ
่ สนับสนุนเต็มที่มากค่ะคือลูกแก้วโชคดีที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคือสนับสนุนเปิดทางให้ไม่พอไปรับไปส่งทุกที่ทุกอย่างแบบเหมือน support เต็มที่มากๆคือจริงๆที่ลูกแก้วเลือกเรียนรัฐศาสตร์เพราะลูกแก้วอยากเป็นผู้ประกาศข่าวตอนนั้นแบบประมาณม
ค่ะ อื ม
ห้าค่ะไปที่ช่องสิบเอ็ดไปฝึกงาน
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเออผู้ประกาศข่าวคือจริงๆเราอ่ะ
อืม
ใจก็ชอบบันเทิงแต่ใจหนึ่งก็แบบก็อยากจะเป็นลุคที่ดู
อืม
smart ดูเป็นผู้ใหญ่
อืม
แล้วรู้สึกว่าผู้ประกาศข่าวมันดูอ่ะตรงกลางตรงกลางดีก็อยู่บนหน้าจอทีวีนะอะไรอย่างงี้สวยๆแต่ก็อ่ะดูมีภูมิมีความรู้อะไรอย่างงี้
ค่ะ เออ อ่า ค่ะ
ก็ไปถามพี่ที่เป็นเจ้าของช่องเขาก็บอกว่าอ่ะก็แนะนำไปเรียนรัฐศาสตร์จะได้มีพื้นพื้นพื้นความรู้อะไรต่างๆแล้วก็ก็ได้ไปเลือกเรียนตรงนั้น
อืม ค่ะ ไอเดียดีมากนะ คือจริงๆ การเป็นผู้ประกาศไม่จำเป็นต้องเรียนนิเทศศาสตร์อย่างเดียวเนาะ เพราะว่าการที่เราไปมีพื้นฐานเรื่องนิติศาสตร์
อืม
รัฐศาสตร์ หรือศาสตร์อื่นๆ พอเวลาเรามาอ่านข่าวเหมือนความฝันของลูกแก้วที่อยากเป็นพิธีกรอ่ะ
อืม
เราก็มีพื้นฐานความรู้อื่นๆมา การพูดมันก็ฝึกได้ใช่ไหมตอนนั้นคือเราคิดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่คือ คือรัฐศาสตร์มันเป็นคณะที่เรียนทุกอย่าง
เราสามารถนำเสนอได้เก่งเลยแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่เสมือนกับว่ารู้จริงมาก
เออ ค่ะ ก็คือพื้นฐานจากการเป็นรัฐศาสตร์นั้นเลยทำให้เราทำพิธีกรงานต่างๆได้ดีด้วยไหมอ่ะ
ๆอ่า ใช่แล้วมันคือมันเป็นเครดิตมากกว่าเวลาเราบอกใครว่าอ่าจบรัฐศาสตร์จุฬา
ค่ะ อืม
จบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเขาก็จะแบบมันก็จะดูมีเครดิตมากขึ้นแล้วไม่ว่าเราจะพูดอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม
รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่บอกว่าแบบอ่ะเรามาจากแบบคณะนี้เราเรียนอันนี้มาเขาก็จะมองว่าเราแบบอ๋อ
ค่ะ อืม
ต้องแบบว่าอ่านหนังสือมาเยอะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ความคาดหวังแบบมหาวิทยาลัยแบบที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากเข้าอะเนาะถ้าเราพูดตรงๆ
อ่าใช่
อืมงั้นในมุมมองของลูกแก้วที่ตอนนี้ก็เป็นแบบคุณแม่เราด้วย
ค่ะ
ลูกแก้วก็ยังรู้สึกว่าการศึกษาสำคัญใช่ไหม
สำคัญค่ะยังไงก็สำคัญแต่ก็ต้องรู้จักตัวเองให้ดี
อืม อืม
ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรมันก็จะไปสู่จุดนั้นได้ง่ายขึ้นปัญหาส่วนใหญ่ตอนนี้คือแต่ละคนก็อาจจะไม่ได้รู้จักตัวเองให้ดีมากพอไม่รู้ว่าฉันมีข้อดีอะไรฉันมีข้อเสียอะไรฉันเป็นคนยังไงยังยังสับสนในตัวเองอยู่เลยและถ้าเราสับสนในตัวเองอยู่เลยเราก็จะเอา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
skill set ที่ดีของเรามาใช้ได้ไม่เต็มที่คือจริงๆของลูกแก้วตอนจบมาลูกแก้วก็ไปเป็นผู้ประกาศเลยแป๊บหนึ่งแต่ทีเนี้ยช่วงนั้นก็แบบเหมือนไปเล่น
อืม อืม
เอ็ม วี แล้ว เอ็ม วี พูดไม่ค่อยถูกของ เอ บี Normal ค่ะมันก็ดัง
โอ้นี่นั่นเอง เอ็ม วีพูดไม่ค่อยถูก เอบี
ใช
Normal นะคะถ้าใครจำได้เออ
่ <laughs> ใช่แล้วเพลงนั้นมันก็ดังติดชาร์ตอยู่สักพักคนก็ติดลุค
ค่ะ
เล่นเป็นแบบเด็กนักเรียนแต่จริงๆตอนนั้นคือจบปริญญาแล้ว
อ๋อ แต่เรายังหน้าเด็กอยู่
คนก็เข้าใจว่าแบบอ๋อเพิ่งอยู่มัธยมก็มีงานโฆษณาก็เป็นลุคมัธยมมาตลอดช่วงแบบยี่สิบกว่าของชีวิตเรา
ค่ะ
เจ็ดแปดปีที่เราเล่นโฆษณาเราก็คือขายลุคเด็ก
ค่ะ เอ้าแล้วมันไม่ขัดกับการเป็นผู้ประกาศที่เราทำอาชีพตอนนั้นเหรอ
ใช่ นั่นแหละคือมันขัดเพราะอันนี้มันต้องใช้เครดิตต้องดูเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
ลูกแก้วก็เลยเหมือนอะมันถึงจุดที่เราต้องเลือกเอาสักทาง
ค่ะ
เราก็เลยเลือกว่าเออเราโตขึ้นแล้วอะเราค่อยกลับมาก็ได้นะอันเนี้ยแต่ถ้าโตขึ้นเราจะมาแบบย่องแย้งเล่นโฆษณาเป็น
อืม
girl group ไม่ได้แล้ว
ค่ะอืม
เราก็เลยอ่ะนั้นก็เอาให้เต็มที่ไปเลยแล้วกัน
ค่ะ
ซึ่งตอนแรกก็หวั่นๆอยู่อะค่ะก็กลัวว่าแบบถ้าเราออกจากงานประจำอันนี้มันจะโอเคไหมแต่คือตอนนั้นคือเหนื่อยจริงๆตื่นตีสามตีสี่ตั้งแต่คือตั้งแต่ลูกแก้วจบมามีอยู่ช่วงหนึ่งหกเดือนลูกแก้วแบบ
อืม
บ้าคลั่งมากคือก็เป็นคนที่ชอบการทำงานแต่ช่วงนั้นคือไม่รู้
อืม
limit ตัวเอง
ค่ะ
ตื่นตีสี่ทำงานประจำจนถึงประมาณบ่ายๆบ่ายๆเสร็จไป
อืม
cast งานต่อ
อันนี้คืองานผู้ประกาศข่าวใช่ไหมที่บอกว่าทำตั้งแต่แบบตีสี่จนถึงแบบบ่ายๆอืม
ใช่ ใช่ใช่ตอนนั้น แล้วก็แบบไป cast งานต่อ cast งานถ่ายงานเอ่ย
ค่ะ
คือนอนน้อยมากอะค่ะอยู่ประมาณหกเดือนแล้วก็รู้สึกเออไม่ไหว
อืม
ต้องเลือกสักทาง
ค่ะ
ตอนนั้นเลือกออกมาแล้วก็รับแบบฟรีแลนซ์ซึ่งพิธีกรบ้างงานนักร้องคือก็ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ทำในสิ่งที่อ่ะเราชอบ
ค่ะ อืม เราก็มีโอกาสหลายๆอย่างเนาะแสดง่ว่าเราก็ได้ทำทุกอย่างที่เราอยากทำมาแล้วไหม
ใช ใช่ค่ะทุกอย่าง
แบบทั้งการเป็นนักร้องพิธีกรผู้ประกาศข่าวซีรีส์มีอะไรมีอะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำอีกไหมคะลูกแก้ว
ถ่ายซีรี ส์ โฆษณา ถ้าถ้าในคือคือก็เปิดรับเรื่อยๆนะคะเรามองว่าแต่ละงานมันก็ไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือทุกวันนี้ถ้ามีงานเข้ามาก็ยังตื่นเต้นยังแบบเหมือนแบบใหม่ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ แล้วเรามีอะไรที่แบบอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำไหมมีไหม
อ๋อ มี
เออ
แต่คิดว่าซูเปอร์โมเดลค่ะ
อยากทำอะไร อ่าอยากเดินแบบเหรอ
<laughs> ชีวิตนี้ชีวิตนี้คงไม่ได้ทำ
แต่เราอยากเดินแบบ
ก็อันนั้นนะคือยังไม่ได้ทำค่ะแต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่นะคะเกิดมาเป็นคนที่สูงเท่านี้
ค่ะ เอ้ยแต่ เออเออแต่ตอนนี้เราเป็นแบบคุณแม่แล้วอาจจะมีงานแบบแม่และเด็กนะเดินแบบกับลูก
อ๋อค่ะอ่าไม่แน่ไม่แน่
เออเดี๋ยวรอดูบทบทแบบ
อันนั้นไม่ค่อยได้แตะไม่ค่อยได้แตะ
เป็นไปได้ถ้ามีงานเดินแบบเข้ามาติดต่อเลย
อ่าได้เลยค่ะ
เนาะ ลูกแก้วพร้อมรับเดี๋ยว
พร้อมขึ้นส้นสูงเลย
ให้ลูกมาด้วยเลยมาเดินด้วยกันเลยเนาะขายงานคู่แม่และเด็ก <laughs> ค่ะ
<laughs>
ลูกแก้วแบบเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ทั้งแบบการทำงานมาเยอะมากการเรียนด้วยแล้วเราเรียนในคณะที่มันจะต้องแบบอ่านหนังสือเยอะทำอะไรเยอะโอ้แบบดูมีทักษะเยอะมาก
อืม ค่ะ อ่านเยอะ ค่ะ
การฟังพูดอ่านเขียน
ค่ะ
มีอะไรที่เรารู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปตอนเรียนได้อะเรารู้สึกว่าเราอยากกลับไปเรียนใหม่ไหม
ถ้าจะย้อนไปย้อนไปตั้งแต่แบบประถมเลยได้ไหมคะ
วิชาอะไรคะ
กพอ
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นคุณแม่แล้ว
ใช
การงาน่พื้นฐานอาชีพ
ใช่
อ๋อ
มันจะมีหลาย skill ที่สมัยนั้นเขาสอนเราแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นมันเป็นอะไรที่แบบทำไมต้องมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบให้ยายแบบคุณแม่มาช่วยได้ไหมแบบไม่อยากทำเอง
เออเออเออ แต่
ไปทำอย่างอื่นแต่ทุกวันนี้ก็คือแบบเออเราเราทำไม่เป็นนะ <laughs> หรือแบบ
ด้นถอยหลัง
อ่าใช่
เย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอะไรที่แบบคือเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำหรอกแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออพอเราแบบเป็นแม่แล้วดูแลครอบครัวเราก็แบบมันก็ดีเนาะถ้าเราจะทำ
อืม ค่ะ
skill ต่างๆพวกนี้ได้แบบเป็นแล้วเก่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เราฉีกทางเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราเป็นคุณแม่แล้ว
หรือ ใช่ใช่มันก็แบบเป็นอะไรที่แบบด้านใหม่ที่เราไม่ได้แบบฝึกมาแบบตลอดการทำงานสิบปีของเรามันมันคนละแนวไงเราออกไปข้างนอกเราใช้ชีวิตแต่ว่าอย่างที่บอกแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
skill ในบ้านอะไรพวกเนี้ยแบบช่วงนี้ทำบ้านอยู่เราก็ชอบดูในไอจีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยฝรั่งเก่งเนาะแบบสร้างตู้เองแบบ
เออ เออ ลด
เออเราเราอยากจะไปแบบไปพัฒนาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ซึ่งก็ยังเรียนรู้ได้อยู่
เพิ่ม ใช่
ค่ะ แล้วมีวิชาไหนในชั้นเรียนที่เรารู้สึกว่ามันไม่มีบรรจุในหลักสูตร
ใช่ อ่า
แล้วรู้สึกว่าสำคัญไหม
อืมแน่นอนก็คือเรื่องของการเงิน
เออ อุ๊ยศิลปินทุกคนตอบเรื่องนี้หมดเลยอ่ะการเงิน
การเงินใช่ไหม เขาไม่สอนนะคะแล้วก็เงินเป็นเรื่องสำคัญมากในชีวิต
เออเออเออ ค่ะ
ก็ศิลปินหลายๆคนบางทีก็อ่ะก็ใช้ใช้เงินได้มาเยอะโอ้ใช้เลยค่ะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออเออ
แต่ว่าแบบในชีวิตจริงเจอโควิดเข้าไปเจออะไรเข้าไปถ้าเราไม่ได้แบบมี
ค่ะ
skill พวกนี้ซึ่ง skill พวกนี้ก็ไม่ใช่อะไรที่เราแบบมันก็อาจจะแลดูแบบซับซ้อนหรือฟังดูยากสำหรับบางคนแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันน่าจะมี
ค่ะ อืม
skill พวกนี้วิชาพวกนี้มากขึ้นที่มันเหมาะกับแบบชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่คือหลายคนพูดใช
tax ภาษีเอ่ยคือมันก็มีนะแต่ว่ามันแบบ
อืม เขาไม่ได้สอนให้เรา ใช้จริงๆอะว่าถ้าเราเจอแบบนี้เราจะต้อง
มันอืม
manage ยังไง
ใช
ใช่ไหมคะเออเออ
่ รู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิต
ค่ะอันนี้เห็นด้วยคือหลายๆคนโดยเฉพาะทำงานฟรีแลนซ์
อืม ใช่
เขาก็จะไม่รู้ว่าเขาจะต้องจัดการการเงินยังไง
อ่า
หลายคนประสบปัญหามาเหมือนกันคือโดนภาษีย้อนหลังทุกคนต้องเคยมีประสบการณ์นี้ในการทำฟรีแลนซ์เพราะว่าคนทำงานประจำบางทีบริษัทเขาจัดการให้เนาะเราอยู่ในโลกที่ถือว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปไวมากแล้วอยากแบบบอกน้องๆไหมคะว่าน้องๆควรจะใช้ชีวิตยังไงให้ให้ happy แบบวันนี้ที่แบบลูกแก้วดู
อ่า อืม อืม
happy ดูแบบ
อืม
แบ่ง balance ทั้งครอบครัวกับการทำงานได้ดีมากเลย
ไปเริ่มจุดเริ่มต้นก่อนที่ลูกแก้วบอกว่าก็คือไปเรียนรู้มาว่าตัวเองอะชอบอะไรต้องการอะไร
อื ม
ก่อนลูกแก้วสามารถ balance ได้อยู่เพราะลูกแก้วเลือกแล้ว
อืม
ลูกแก้วแบบเวลาทำอะไรลูกแก้วก็คือเต็มที่เต็มที่ไปแล้วแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่เราเลือกเราก็เราก็เลือกโดยแบบมันเลือกไม่ยากแล้วว่าตอนนี้จุดนี้ของชีวิตเราต้องการอะไร
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเราก็จะได้แบบเออเราจะได้ปู skill ของตัวเราเองให้ถูกให้เข้ากับ
อื ม
สิ่งที่เราใฝ่ฝันในช่วงชีวิตนั้นเพราะแต่ละช่วงก็ไม่เหมือนกันคือโอเคเราไม่สามารถวางแผนหรือบังคับทุกอย่างไปตามที่เราต้องการแต่มันมันมันไม่ใช่การวางแผนคนอื่นแต่มันเป็นการจัดการตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
ว่าถ้าเราอยากได้ชีวิตแบบนี้อยากได้ครอบครัวแบบนี้อยากได้สามีแบบนี้ในอนาคตชีวิตเราแบบนี้เราจะต้องทำตัวเราเองยังไง
อืม แบบนี้ อ่า
อ่ะเรามาเริ่มที่ตัวเองเรามา
คือเตรียมพร้อมตัวเอง
ใช่เตรียมพร้อมตัวเองว่าเราจะต้องแบบดูแลตัวเองอย่างนี้เราจะต้องพัฒนา skill ทักษะของเราให้พร้อมขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือเราอยากเป็นแบบไหนเราเห็นเป้าหมายในชีวิตเราแบบไหนเราอยากประสบความสำเร็จแบบไหนเราอาจจะมีใครเป็นไอดอลเราก็ต้องเตรียมพร้อมตัวเองให้เป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันอาจจะไม่ได้แบบมีเรื่องฟลุกที่จะทำให้เราได้มันมาแบบอย่างง่ายๆ
อืม อืม ใช่มันก็ไม่ฟลุกอยู่แล้วแหละบางอย่างอ่ะเหมือนจะฟลุกแต่ถ้าฟลุกเข้ามาตัวเราไม่พร้อมเราก็ไม่ได้
เออ อืมถูกต้อง
ใช่
เนาะเหมือนแบบทำตัวเองให้พร้อมตลอดเวลาอย่างฉันเป็นอยากเป็น่นักร้องฉันก็ซ้อมร้องเพลงฉันอยากเป็นพิธีกรฉันก็ซ้อมพูดคุณอยากทำอะไรคุณก็เตรียมตัวให้พร้อมดีมากเลย
ใช ใช่ ใช่ คือคือคือมันเหมือนกันเวลาไปสอบอะเราตั้งใจเราเต็มที่เราจะได้คะแนนเท่าไหร่ไม่เป็นไรเพราะเราเต็มที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เราไม่ live life with no regrets ใช่ไหมคะก็คือแบบว่าตั้งใจทำให้ดีที่สุด
ค่ะ อืม แล้วเราก็จะไม่เสียใจในสิ่งที่เราทำไป
ใช่ผลจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร
อุ้ยดีมากเลยถือว่าแบบเป็นแนวคิดที่ดีในการใช้ชีวิตจริงๆคือการเตรียมพร้อมทุกอย่างเพื่อรอโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะสุดท้ายแล้วอยากให้ลูกแก้วฝากผลงานตัวเองหน่อยเนาะแบบติดตามได้ช่องทางไหนผ้าพันแผลแล้วมีอะไรจะมาให้พวกเราได้แบบติดตามดูกันอีกกับบทบาทต่างๆค่ะ
อืม อืม ค่ะก็อย่าลืมไปฟังกันนะคะเพลงผ้าพันแผลแล้วก็จะบอกมันมีท่าเต้นด้วยนะคือแบบว่าไปฝึกท่าเต้นแล้วก็ cover กันมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปติดตามลูกแก้วได้นะคะที่ ไอ จี Facebook TikTok นะคะ ลูกแก้วศรีกานต์ L U K G A L S R I K A R N ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณลูกแก้วมากๆเลยที่มาคุยกันแลกเปลี่ยนได้อะไรเยอะมาก ทั้งมุมมองของการเติบโต การเรียนรู้จากแบบจาก girl group อะวันนี้เราเติบโตอย่างแบบพี่น้ำนุ่นใช้คำว่าเป็นดอกไม้ที่สมบูรณ์และสวยงาม อยู่บนต้นไม้แล้วนะคะ แล้วก็จะรอดูผลผลิตต่อๆไปนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ